ไร ถือว่าเป็นขั้นตอนแรก การประกอบพิธีรดน้ำศพนะครับ
ยิบ
สำหรับต่อไปก็เรียนเชิญท่านประธานนะครับจุดเทียน
นี่นี่
เนื้อศพเพื่อเป็นการบูชาศพซึ่งแม่เปลี่ยนสิบเทีย
อยู่ไหนก็อยู่ไหน อ๋อเดี๋ยว
คณะเจ้าป่าก็ขอบคุณ คุณอรุณจะเริ่มทีละนั่นไว้เป็นอย่างสูง นะครับลำดับต่อไปก็เชิญคุณครูละออนะครับ ช่วงมาไร ครับก็เชิญ เปิดหน้าเปิดเปิดหน้าก่อนครับ
เปิดหน้าเปิดหน้า
ก็เชิญเปิดหน้าก่อนจะเปิดหน้าก่อนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวตัว
เดี๋ยวเปิดหน้าเลยครับช่วงผมมาได้ เปิดหน้าเก็บอกเก็บข้อ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
ต่อไปก็ช่วง มาได้นะครับ ลำดับต่อไปก็เรียนเชิญประธานในพิธี ได้เป็นผู้ประเดิมรดน้ำ
เอาน้ำมาให้เอาน้ำ
กับก็เรียนเชิญประธานนะครับ แล้วก็เชิญบรรดาแต่แค่หมู่เกียร์เท้าแถวหนึ่งแถวนะครับ ในตอนนี้ประธานก็ได้ ประเดิม รดน้ำศพ เพื่อก็อโหสิกรรมเพื่อบูชาศพ นี่ครับ คณะเจ้าป่าก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับลำดับต่อไปก็เรียนเชิญบรรดาผู้ร่วมพิธีทุกคนนะครับรดน้ำศพนะกาวแต้วหนึ่งแต้ว ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ ไปไม่